สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากไปหาหน่อไม้มาแล้ว บัดทีนี้ก็สิมาปอกนะครับ บัดทีนี้สิมาปอกหน่อไม้ แล้วก็สิมาฝานต้ม แล้วก็ไปแกงเนาะครับพี่น้อง เบิ่งดู หน่อไม้เพิ่นหน่อบ่ใหญ่ตั้งเส้าเหง้าอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายไฝก็สิมาแกะกาบออก แล้วก็สิฝานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่หน่องามๆ ค่ะพี่น้อง มีแต่หน่อสวยๆ เส้าเหง้าซิ่วงิ้วอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เฮ็ดเองหมดล่ะค่ะ บ่มีแอดมินคือเพิ่น ถ่ายเองเฮ็ดเองหมด <laughs> ค่ะ นี่ สามสี่หน่อก็แกงบ่หมดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาแกงใส่เห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ยายไฝก็สิฝาน แล้วก็สิไปต้ม แล้วก็สิแกงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกัน อันนี้ก็ฝานค่ะพี่น้อง ขั้นตอนการฝานนะคะ หน่อไม้สดๆ นะคะ ฝานค่ะ ฝานบางๆ เพื่อที่จะเอาไปต้มก่อนนะคะ แกงเลยไม่ได้นะคะ ต้องต้มก่อน อ่อนดีดีค่ะ เนี่ย สามหน่อได้หลายเติบแล้วนี่ค่ะ ฝานแบบนี้นะจ๊ะ มื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งเทิงขั้นตอนการปอกการฝานเด้อ มื้อนี้ก็เราก็สิไปต้มค่ะ เราก็สิไปต้มนะคะเนาะ ยายไฝฝานแบบนี้ค่ะ อุ้ย มาอ่อนดีเป็นตาหวานจ่วยๆ แท้ <laughs> บัดนี้หม้อเดือดแล้ว ยายไฝสิต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้อง สูตรที่ยายไฝต้มหน่อไม้ก็คือใส่เกลือกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ ต้องรอให้หม้อเดือดก่อนจั่งเอาหน่อไม้ลง หน่อไม้สิได้บ่นั่นเนาะ หน่อไม้สิได้สีสดใสค่ะพี่น้อง หน่อไม้สิได้เหลืองงามเนาะค่ะ ให้หม้อเดือดๆ ซะก่อน เฮาค่อยเอาหน่อไม้ลง แล้วหน่อไม้จะสวยนะคะ สูตรการต้มหน่อไม้ของยายไฝคือใส่น้ำตาลทรายขาวกับเกลือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอเหมาะพอควรนี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้สิมาฮอดขั้นตอนการแกงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยายไฝเตรียมแนวแกงไว้หมดแล้วเด้อค่ะ อันนี้คือเห็ดนะคะ อันนี้คือเห็ดที่ยายไฝต้มจนจืดแล้วนะคะเด้อ นี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ บักบวบนะคะ ผักกะแยง หน่อไม้ ข้าวเบือ อันนี้ข้าวเบือนะคะ ตำเองโขลกเองนะคะ อันนี้คือเครื่องหอมค่ะพี่น้อง เครื่องหอมนะคะ มีตะไคร้ พริกโขลกหยาบๆ หอมแดงทุบค่ะพี่น้อง หม้อน้ำยานางยายไฝฟดจนนั่นแล้วนะคะ ฟดแล้วก็สิเอาเครื่องหอมนี่ลงค่ะ สามอย่างนะคะ มีพริกนะคะ แล้วก็คนจักน้อยๆ เนาะค่ะ สิได้ความหอมสิได้แตกออกเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเห็ดนะคะ เห็ดล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดแล้วก็หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่ไปสับมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องใส่เห็ดกับหน่อไม้ลงไปแล้ว พี่น้องหม้อคาบนี่คือคาบยานางซื่อๆเด้อค่ะนี่ คาบน้ำยานาง เพราะว่ายายไฝปล่อยให้มันฟดอยู่โดนนะคะ เห็ดกับหน่อไม้ใส่ลงไปแล้ว พุ้นน่ะดอกเห็ดค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นบวบเนาะค่ะ บวบนี่เราเอาใส่มันสิได้หวานพี่น้อง เพิ่มความหวานนะคะ ให้กับน้ำแกงนะคะ เสียงหม้อฟดบุบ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  <laughs> จักหน่อยก็จั่งปรุงค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ แกงหน่อไม้รวมมิตรนะคะ ใส่บวบกับเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งยายไฝต้มจนจืดแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำก็เลยต้มจืดจักหน่อย อันนี้คือข้าวเบือนะคะ ตำเองค่ะพี่น้อง หม่าข้าวสารเหนียวเฮานี่ล่ะค่ะ ตำเป็นข้าวเบือใส่นะคะ เหนียวๆ เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คนลงไปเลยนะคะ คนลงไปเลย อุ้ย หอมแล้ว ขนาดทันได้ใส่อีหยังก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ นี่น้ำปลาร้าสะอาดสะอาด ปลาร้าต้มสุกนะคะ ลวงลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าแท้หอมๆ นะคะ น้ำปลาร้าแท้หอมๆ แป้งนัวแล้วแต่ชอบนะคะนะ นี่ ผัวรักผัวหลง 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 <laughs> แป้งนัวแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้อง ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อ โอ้ย สีสันน่ากินแล้วบัดหอมแล้ว ป๊าด สมาหอมแท้พี่น้อง ผู้ลางคนก็ถามว่ายายไฝ แม่ไฝคือบ่ใส่อันผักอีตู่ แม่ไฝบ่ใส่ผักอีตู่เด้อค่ะเด้อ คันใส่ผักขาก็คือใส่แต่ผักขา ถ้าใส่ผักกะแยงก็คือใส่แต่ผักกะแยง ถ้าใส่ผักอีตู่ก็คือใส่แต่ผักอีตู่ คันเราใส่สองผักสามผักรวมกัน มันสิไปตัดกลิ่นกันพี่น้อง มันสิสับสน มันสิไปตัดกลิ่นกัน แต่มื้อนี้ยายไฝใส่ผักกะแยงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวรอให้หม้อฟดก่อนจั่งสิเอาผักกะแยงลงนะคะ ใส่บักแข้งกับลูกโดดลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ลูกโดด ลูกโดดกับบักแข้งนะคะ ฟดแล้ว ฟดแล้วค่ะ ฟดบุบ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 แล้ว เดี๋ยวแม่ไฝสิซิมก่อนจักหน่อย ซิมแล้วจั่งสิเอาอัน อุ้ย มื้อนี้ใส่ข้าวเบือสีสันน่ากินคักพี่น้อง ใส่ข้าวเบือ เที่ยวก่อนที่แกงน่ะบ่ได้ใส่ข้าวเบือค่ะ อันนี้ยายไฝใส่ข้าวเบือพร้อม มาข้าวเบือใส่ โอ้ย มาฟดดีแท้บัดนี้ ซิมกันเด้อ ชิมก่อนนะคะ พุ้นละน้ำ โอ้ เป็นตานัวแฮง แซ่บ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 พี่น้อง แซ่บ ป๊าด มาฟดดีแท้บัดนี้ ทั้งฟดทั้งหอม ปัจจุบันนี้คือขั้นตอนปิดท้ายนะคะ ขั้นตอนปิดท้ายก็คือยายไฝจะใส่ผักหอมลงไป ผักกะแยงนะคะ นี่ค่ะ ผักกะแยงหอมค่ะพี่น้อง นี่แหละคือที่มาของเพลงส่งฮักส่งแฮง หอมผักกระแยง ผู้ใดหนอแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมโรยมาสูนใจ ยิ่งคิดฮอดอ้ายคนนั้น วันกินข้าวป่า ก่อนลาไปขายแรงงาน อุ้ย หอมมึงดู พี่น้อง มื้อนี้ใส่ข้าวเบือสีสันน่ากินบักคัก มาเด้อบัดนี้เด้อ มากินแกงเห็ดกับหน่อไม้ใส่กันกับยายไฝเด้อจ้า พุ้นน่ะเบิ่งดูพี่น้อง บ่แม่นว่าไปเก็บมาแล้วสิบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อค่ะ พุ้นน่ะ นะคะ ทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่ล้าง ตั้งแต่ฝาน ตั้งแต่ปอก ตั้งแต่ไปหาเลยนะคะ มา มาบัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อจ้าเด้อ